กับสวัสดีและสวัสดีจ้าพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้ถ้ายิ้มมาขึ้นไลฟ์คือเก่าพี่น้อง สบายดีเด้อสบายดีหนึ่งดวงตาหนึ่งเลิฟหนึ่งไลค์ ไผเด้ มาให้เบิ่งหน้าแหน่จะให้เป็นพระเอก ถ้าผู้หญิงก็จะให้เป็นนางเอก สบายดีเด้อสบายดีทุกคน อ้าว ว้าโดยไอ้ด่านจะเขาได้เป็นพระเอกมื้อนี้ไอ้ด่าน อ่าตัวไอ้ด่านได้เป็นพระเอกไอ้ด่านเก่ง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  สบายดีไอ้ด่านสบายดีไอ้สบายดีอืมไอ้ด่านได้เป็นพระเอกสบายดี เลิฟ แล้วงามแล้วจ้า โอ้ยบ่งามดอกอ้าย อืมขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายสัญญาณดีอยู่บ่ไอ้ด่าน อือฮึอ้ายเขาได้เป็นพระเอกมื้อนี้ สัญญาณดีอยู่บ่อ้าย สวัสดีสวัสดีสามล้านดวงตา สองเลิฟสองไหลเด้อ ดีดีโอเคโดยขอบคุณหลายๆเด้อไอ้ด่านเนาะอ้ายเขาก็ได้เป็นพระเอก <laughs> อ้ายคือได้เป็นพระเอกว่ามื้อนี้ว่ะ เลิฟสองอ่ะตัวนี้ว่าโดยขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายขอบมกขอบใจหลายๆอ้าย สวัสดีสวัสดีหาหลานดวงตาสามเลิฟสามหลายเด้อ สวัสดีและสวัสดีจ้า สลินดาเลิฟสามด้วยขอบคุณหลายๆเด้อสลิน ขอโทษขออภัยเด้อพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวสิลงไลน์โทรหาอีพ่อก่อนเพราะว่าอีพ่อเพิ่นไปบุญแล้วเพิ่นเกิดอุบัติเหตุ <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเด้อ โทรหาอีพ่อก่อน เดี๋ยวชาวลินชาวหญิงจะขึ้นมาไลน์ใหม่เด้อ